Swiss Tech อีกแล้วนะครับ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนจะเป็น American Chinese อะไรประมาณนี้นะครับ คือเขาผลิตพวกพวงกุญแจ แล้วก็อุปกรณ์ EDC ค่อนข้างเยอะเลย ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ Mr. Ash ส่งมาให้รีวิว ผมเคยรีวิว Swiss Tech ไปบ้างแล้วนะครับ ทั้งมีดพับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ บางชิ้นก็ซื้อเอง บางชิ้นก็ได้รับการสนับสนุนให้มีรีวิว ขอบคุณมากๆเลย ตัวนี้เป็น 6 in 1 Multi Tool Fire Starter จุดไฟได้ด้วย แล้วก็เป็น Multi Function Survival Tool อุปกรณ์ยังชีพนะครับสำหรับใช้งานได้หลากหลายนะครับ Outil de survie Multi Functions นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะครับ มีนกหวีดฉุกเฉินที่ทุบกระจกนะครับ แล้วก็เป็น Limited Lifetime Warranty Swiss Craftsmanship American Innovation นะครับผม ก็งานผลิตของสวิสส่วน การคิดค้นเป็นอเมริกันนะครับ ก็เป็น motto ที่น่าสนใจดีนะครับ มาเป็นแพ็ค กระดาษแบบนี้แดงๆ ชัดเจนแดงดำ ด้านหลังจะบอกถึงรายละเอียดของตัวอุปกรณ์ว่าทำอะไรได้บ้าง เช่นที่ทุบกระจกนะครับ แล้วที่เก็บพวก tinder หรือว่าเชื้อไฟ เก็บในกระบอกนี้ได้เนาะ แล้วก็ ferrocerium rod นะครับ แท่งสำหรับจุดไฟ แม้ว่าเปียกก็จุดๆได้นะครับ Steel Fire Striker ก็คือที่ขูดให้เกิดประกายไฟ Lanyard Ring Keychain นะครับสำหรับห้อยกุญแจ หรือว่าห้อยไปกับเป้ Emergency Whistle หรือว่า นกหวีดฉุกเฉินนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับ แกะออกมานะครับ ตัวของอุปกรณ์จะดูคล้ายๆกับปากกานะครับ หรือว่าจะเหมือนแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง อุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถจะพกพาในชีวิตประจำวันได้ เก็บไว้ในกระเป๋าเอกสารนะครับ กระเป๋าเดินทาง หรือว่าจะห้อยติดไว้กับ bug out bag ก็ได้นะครับ น้ำหนักทั้งหมดเลย 22 กรัมเท่านั้นนะครับ แต่วิธีสะดวกที่สุดที่ผมมองนะครับ ก็คือ ใช้เชือกร้อย แล้วอาจจะห้อยไว้กับเป้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกระเป๋านะครับ หรือจะอาจจะไว้ห้อยคออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำเป็นเชือก ห้อยไว้แบบนี้ครับ ง่ายๆดี ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นพวงกุญแจจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ ตัวโครงสร้างของอุปกรณ์นะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นโลหะ ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็น Aluminum นะครับ ก็ผลิตด้วย Aluminum ที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกสีดำพร้อมกับตัวของ body เองเนี่ยเขาจะทำ anodize สีดำมานะครับ จะเห็นว่ามีลายกันลื่นอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งลายกันลื่นเหล่านี้นะครับเขาก็จะออกแบบมาเพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยจับถือแล้วก็เกิดการลื่นหลุดมือนะครับ จะเป็นลาย knurling เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆละเอียดไป ท้ายของอุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นนกหวีดนะครับ ซึ่งเจาะมามีช่องระบายลม เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูนะครับผม โดยการใช้กระดาษรองก่อนนะ ไม่ได้ใช้ปากตรงๆเป่า แล้วลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงก็จะเป็น เสียงแหลมแล้วก็เล็กนะครับ ไม่ได้เป็นเสียงก้องทุ้มอะไร เสียงแบบนี้จะเดินทางได้ไกลนะครับในพื้นที่โล่ง แต่ถ้าในพื้นที่ป่าเนี่ย ทึบๆเนี่ยอาจจะไปได้ไม่ไกลมาก แต่ก็ได้ยินอยู่นะ เพราะว่ามีความดังอยู่ มีลายกันเลื่อนตรงนี้เอาไว้ให้กัดแล้วเป่านะครับ ก็เป่าเข้าทางนี้แล้วลมก็จะออกทางนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น lanyard ring นะครับ เป็น ring แบบ D ตัว D นะครับ สามารถจะร้อยเชือกร้อยสายแบบที่ผมแจ้งตะกี้ได้ แล้วก็ตัว body ของอุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็น เว้าๆแบบนี้นะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจะจับได้ว่าตรงนี้เป็นส่วนท้ายแล้วนะครับ เพราะด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่มีเว้าๆตรงนี้นะครับ ก็จะได้แบบไม่อมผิดทางเป่าผิดด้านนั่นเอง ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมี mark นะครับ Swiss Tech พร้อมกับตรงปลายสุดด้านนี้จะเป็นโลหะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทังสเตนคาร์บายหรือสเตนเลสสตีลที่มีความแหลมนะครับ สามารถใช้ทุบกระจกด้วยกัน ทุบไปที่มุมกระจกรถนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์ที่ผ่านๆมานะครับ ในโซเชียลเอง หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์จริงเอง ก็จะพบว่ามีรถที่ตกน้ำคนติดอยู่ในรถ หรือว่าในอาคารที่ออกไม่ได้ แต่ว่าหาอะไรทุบกระจกแล้วไม่แตกนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สามารถจะช่วยชีวิต หรือว่าจะช่วยบรรเทาภัยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ประสบเหตุนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่นะ ถ้าเกิดได้พกไปนะครับผม เรามาดูกันที่บริเวณหัวนะครับ ตรงนี้เราสามารถจะเปิดออกมาแล้วเราจะเห็นว่ามีช่องสำหรับเก็บนะครับ เป็นฝอย Aluminum หรือว่าเป็นกระดาษหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการจะเก็บ ซึ่งฝอยพวกนี้เวลาโดนไฟแล้วมันจะติดไฟได้รวดเร็ว เหมือนจะมี O-ring นะครับ คอยป้องกันไม่ให้น้ำเข้าและกันความชื้นกันฝุ่นด้วย ก็สามารถจะเก็บไว้เป็นเชื้อไฟนะครับสำหรับใครที่มีสำลีอะไรก็อาจจะเก็บในบริเวณหัวตรงนี้ได้ แล้วก็ส่วนอื่นของตัว body ก็สามารถจะถอดออกนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าบริเวณท้ายก็จะมี O-ring จะเป็นฟันดักหยักนะคล้ายๆเลื่อย ซึ่งเอาไว้ขูดติดไฟนะครับ และบริเวณตัวท่อนตรงกลางนะครับ ดึงออกมาก็จะเห็นว่าเขาจะมีลักษณะเป็นแท่งสีดำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเวลาจุดใช้งานนะครับ ก็ spark แบบนี้นะครับ แล้วรูดมันก็จะเกิดประกายไฟขึ้นนะครับ ต้องขูดออกก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่นะครับ ก็แบบนี้ เพราะว่ามันลื่นนะ มันมี protect อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขูดไปแล้วเนี่ย ประกายไฟก็จะขึ้นทันทีนะครับ อาจจะไม่มากนะครับ เพราะว่ามันยังใหม่ แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเยอะแน่นอน ซึ่งถ้าไปโดนกับ tinder ที่เป็นสำลีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ติดง่าย แล้วก็ตัวของอุปกรณ์เองเนี่ย แม้ว่าจับไม่ถนัดแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาด้านนี้ใส่เข้าด้วยกันนะครับทำให้แท่งแบบนี้มันจับถนัดขึ้น แล้วก็ตัวขูดเล็กๆแบบนี้ก็วางนะครับ แล้วก็ลากถอยหลังลักษณะนี้นะครับทำให้จุดติดง่ายกว่าการ spark แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น trick ของการใช้งานที่มี ตัวนี้ก็จะเป็นEDC นะครับที่น่าจะมีประโยชน์กับการยังชีพเอาตัวรอดมากมากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถจะพกพาได้สะดวกนะครับในทั้งในเมืองแล้วก็ในป่าเป็นแท่งแค่นี้เองนะครับ ส่วนความยาวก็ ยาวแค่ 4 นิ้วหน่อยๆนะครับ 11 เซนเท่านั้นนะครับ ทุบกระจกได้จุดไฟได้ เก็บเชื้อไฟได้ แล้วก็มีนกหวีดฉุกเฉินด้วย น่าใช้งานมากเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Urban Gear Survival Gear นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น Hand Tool หรืออะไรก็ตาม แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.